สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Euro Truck Simulator สอง นะฮะ คือแบบนี้นะทุกคน พอดีผมต้องเริ่มเล่นใหม่ เพราะว่าเซฟเกมผมหาย ไม่รู้ผมไปกดไปล้างอะไรหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ อยู่ดีก็หาย เอาแต่ก็ถือเป็นโอกาสดีฮะ จะได้เล่นให้ทุกคนดูตั้งแต่แรกเลย เราจะมาสร้างรายได้กันกับรถนะฮะ อันดับแรกนะฮะ เราก็ตั้งชื่อตรงนี้นะฮะ นี่ผมเอาชื่อเดิมที่มันค้างอยู่แล้วกัน นี่ก็มาเลือกคน คนขับนะครับ อันนี้เป็นผู้หญิงนะฮะ ติ๊กตรงนี้ก็จะเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายมันก็ต้องเอาตัวผู้ชายนะครับ อ่า เนี่ย เอาหน้าตี๋ๆหน่อย ให้เหมาะสมกับหน้าตาผมหน่อยฮะ <laughs> เดี๋ยวมาเลือกรถครับ อ่า เป็น Scania ตรงนี้ก็แล้วแต่จะเลือกครับ เลือกอะไรไป Company name นี่เราก็ใส่ชื่ออีกก็ได้ครับ ชื่ออะไรก็ใส่ไป ปิกาจู ส่วนภาษานี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ เอาอันเดิม พอดีผมก็มี mod ของผมอยู่ ผมก็จะลง mod ไปเลยแล้วกัน mod จี พี เอส ต่างๆ mod เครื่อง แล้วก็ mod เครื่อง Scania mod อี วี เอ็กซ์ mod Fast Money แล้วก็ mod ตู้ อ่ะ จะลง จะลงแค่นี้ฮะ ลงแค่นี้ก่อน เสียงเพลงอาจจะดังหน่อยฮะ ก็เข้าเกมไป แล้วกด Create นะฮะทุกคน นี่ฮะ ถ้าใครถนัดเล่นอันไหนก็เลือกอันนั้นนะฮะ ผมส่วนผมมีคีย์บอร์ด อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ นี่ก็กึ่งออโต้ ผมถนัดอันนี้เลือกอันนี้ กด Finish รอสักครู่ ผมเพิ่งเริ่มเล่นลง YouTube นะ ได้ไปสามคลิป แล้วอยู่ดีๆเซฟ เซฟเกมผมหาย ผมก็งงเหมือนกัน เลยต้องมาได้เริ่มเล่นใหม่ อ่า เอา นี่ก็เลือกเมืองที่เราจะเกิดนะครับ อ่า เอาตรงนี้แล้วกัน ในแถบแถบประเทศเยอรมัน เมืองอะไรก็ไม่รู้ฮะ อ่านไม่ออก กด confirm อ่า ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะ ถ้ากด yes นี่เกมมันจะสอนเราเล่นนะฮะ ส่วนผมก็เล่นไปแล้วก็จะกด no ไป ไม่ต้องให้มันสอน รอสักครู่นะทุกคน เรามาเริ่มไปด้วยกันตั้งแต่แรกเลยนะฮะ ตั้งแต่ เรามีรถคันเดียวเราจน เราจะหาลูกนงลูกน้องนะฮะ ขยายกิจการนะฮะ อันนี้ก็กด enter ไปฮะ enter ไป แก้เสียเวลา อืม นี่เป็นจ็อบแรกนะฮะ จ็อบแรกก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เราก็ต้องมาขับรถของคนอื่นก่อนนะครับ เก็บตังค์ซื้อรถของตัวเอง ไปกันเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอลดเสียง สักหน่อย อ่า อันไหนวะ อ่ะ นี่เปิด จี พี เอส นะทุกคนนะ ตรงนี้นะฮะ เปิด จี พี เอส เพราะว่าผมมีบอท จี พี เอส มันอยู่ในเวิร์กช็อปนะฮะ ใครจะเล่นก็ ไปพิมพ์ค้นหา ไทย Voice นะครับ Navigator นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็มาเลือกที่ไทย ส่วนข้างล่างนี้จะเป็นเสียงเตือนเรานะฮะ เตือนความเร็ว ถ้าเวลาความเร็วเราเกินนะฮะ แต่ผมไม่เอา ผมก็จะไว้ที่ none อ่ะ เสร็จแล้วก็ออกเลย ไปกันต่อครับ
เริ่มต้นนำทาง
นี่ฮะ แปดสิบห้ากิโลเมตรนะฮะ ไม่ไกล ดูจากแผนที่ นี่นะทุกคน เดี๋ยวเลื่อนให้ดู นี่ฮะ จากเมืองนี้มาเมืองนี้เอง ใกล้ๆครับผม ไป ไปกันต่อ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มันเพิ่งเล่นใหม่ๆนะฮะ มันน่า มันก็จะแหลกหน่อย เพราะว่า
เลี้ยวขวา
มันยังไม่รู้แผนที่ฮะ เปิดไฟเลี้ยวหน่อย โอ้ รถมารถมา เข้าเลนเราสิ ไปเลนเขาทำไมล่ะ อันนี้ส่งอะไรก็ไม่รู้นะฮะ น่าจะเป็นอาหารแช่แข็งนะฮะ ตู้แอร์นะครับผม
เตรียมเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
โอ้เบรกไฟแดงเลยฮะเลยโดนตำรวจจับเลย โอ้เบรกไม่อยู่ รถหนักครับ แหม่ เดี๋ยวขับบุคคลที่หนึ่งแล้วกันนะไม่ค่อยถนัด ไป เริ่มเล่นแรกๆมันก็จะ แหลกหน่อยนะครับมันอ่านคำนวณแผนที่ไปด้วย
ชิดขวา จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา ใช้ทางออกด้านขวา
เป็นลูกจ้างนะฮะรับจ้างขับรถไปเรื่อยนะฮะเรายังไม่มี
เตรียมเลี้ยวขวา
อะไรเป็นของตัวเองเลย ใครที่หลงเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
เลี้ยวขวา
อืมนี่คุ้นๆน่าจะใช่เหมืองนะฮะ เที่ยวแรกเรามาส่งของที่เหมืองนะฮะ น่าจะเป็นพวกอะไหล่เครื่องจักร แล้วก็พวกเสบียงแม่ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ
นี่คือจุดหมายของคุณ
<laughs> จอดแบบไหนดี จอดแบบถอยหลังเข้าแล้วกัน ไปฮะลงเหมืองกัน ดูมุมสูงฮะทุกคน ค่อยไป ใจเย็น ตรงไหนวะ ลงข้างล่างอีก นี่ฮะบรรยากาศเหมืองนะทุกคนนะ ผมพลาดแล้ววะเดี๋ยวๆต้องตีวงออกกว้างๆกัน โอ้เสียงเครื่องจักรทำงานนะฮะทุกคนนะ น่าจะเป็นรถพนักงานนะครับ พนักงานเหมืองนะโอ้โห คันขาวนี่ออดี้ฮะยังรู้เลย นี่ครั้งเดียวได้อาจจะหัวเอียงนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วงานเราหนึ่งเที่ยว เช้าเช็คดูสักหน่อยโอ้โหนี่ครับ ขนตู้อีกแล้ว
เริ่มต้นนำทาง
อันนี้คนบริษัทนะทุกคนนะ จ็อบสองของเรานะครับ ไปกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราต้องเร่งขยันหน่อยช่วงนี้ ขยันเก็บตังค์นะฮะจะได้ซื้อรถแต่งรถของตัวเอง
เลี้ยวซ้าย ชิดขวา จากนั้นเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
อืมหนักหน้าดูเลย โอ้วิวดีนะฮะทุกคนชมละ ไม่ต้องสงสัยพวงมาลัยนะฮะ
ชิดขวา
คีย์บอร์ด ใช้คีย์บอร์ดเล่นก็จะเป็นอย่างนี้นะ
จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา
งึงงึงงักงักมันเป็ดงึงงึงงักงักนะครับผม
ใช้ทางออกด้านขวา
เราจะขับแบบแนวออกเหมือนชีวิตจริงนะทุกคนนะ จะไม่ใช้ความเร็วมากนะครับ หนึ่งร้อยกิโลเมตรถึงเป้าหมาย แซงเลยแล้วกันครับ เราต้องทำเวลามากกว่าเขานิดนึง เดี๋ยวเราจะโดนหักเงินนะ ถ้าส่งไม่ทันเวลานะครับ แซงรถเคน
ใช้ทางออกด้านขวา
อ้าวขนส่งตู้เดียวกันเนี่ย
วิ่งตรงต่อไป
โอ้ยสิริก็จะให้ตรงอย่างเดียว ติดไฟแดงนะเนี่ย จอดห่างๆเฮ้ยว่าไงเพื่อน อ้าว ไปซะแล้วอ่ะ โอ้กะจะลดกระจกคุยด้วยซะหน่อย โอ้โห ไม่เป็นมิตรเลย เดี๋ยวก็ชนตูดเราซะเลย ที่หมายของเราแล้วนะครับ
ชิดขวา จากนั้นเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
อืมอืมเบาๆเบาๆถึงแล้วครับทุกคน ลงห่างแป๊บ อ๋อ มันจะตรงให้ผมไหมเนี่ย เอาละ จอดได้ไม่สวยสักนิด นะสำหรับคลิปแรกการเริ่มต้นเป็นคนขับรถของเรานะครับ ก็จะพอไว้แค่นี้แหละทุกคน ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับ ฝากกันดูกันเยอะๆนะครับผมไปแล้วราตรีสวัสดิ์